สวัสดีค่ะ อยู่กับ earnpatt นะคะ วันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่channel ของ earnpatt ค่ะ วันนี้อยู่กันที่channel ของโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าเรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี นะคะ เอิร์นก็ต้องมาทำสวยถูกไหมล่ะ
สวยอยู่แล้วนี่นา
สวยอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่เอิญไม่ self นะคะ อย่างโครงหน้าหลาย ๆ คนถ้าใครที่ติดตามเอิญมานานแล้วเนี่ย น่าจะเห็นว่าเอิญจะถ่ายรูปเฉพาะมุมซ้ายอย่างนี้ตลอดเลย เพราะเอิญรู้สึกว่าข้างนี้ของเอิญสวยกว่าข้างขวา อย่างข้างขวาตรงนี้เนี่ยกรามของเอิญมันจะใหญ่กว่า แล้วก็โหนกแก้มตรงนี้จะสูงกว่านะคะ มันก็จะเป็นมุมที่เอิญไม่ค่อยมั่นใจ เอิญก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปด้านนี้เลย ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยมาตัดสินใจทำโครงหน้า สาม จุดกันที่โรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี ค่ะ โครงหน้า สาม จุดที่เอิญตัดสินใจจะทำนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลดขนาดโหนกแก้มค่ะตรงนี้ แล้วก็ตัดกรามนะคะ รวมถึงตกแต่งปลายคางด้วย เพื่อให้เราได้โครงหน้าที่เป๊ะปัง ออกกล้องจะได้ไม่ใหญ่อีกต่อไปค่ะ และต่อมานะคะอีกหนึ่งอย่างที่เอิญตัดสินใจมาทำก็คือการแก้จมูกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอิญทำจมูกมาแล้วหนึ่งครั้งที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าทำมาเป็นเวลาประมาณ หก ปีแล้ว แล้วก็ใช้เป็นซิลิโคนอย่างเดียว เอิญก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าซิลิโคนมันอาจจะดันออกมาใกล้ทะลุได้นะคะ เลยตัดสินใจมาแก้ไขจมูกที่นี่ค่ะ เมื่อตะกี้นี้นะคะเอิญมีไปตรวจร่างกายมาค่ะ จะบอกว่าแค่ตรวจร่างกายเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ไปเจาะเลือดมานะคะ แล้วก็ไปทำเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนค่ะ แค่นี้ก็คือตื่นเต้นมากๆเลย แต่ว่าคลายความตื่นเต้นได้นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆเจ้าหน้าที่ล่ามเนี่ยคอยดูแลคอยประกบตลอดเลย ถึงแม้ว่าจะพูดได้แค่อันยองอาเซโยเนี่ยก็มั่นใจได้เพราะว่าพี่ๆเขาคอยแปลให้ตลอดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รอไปปรึกษาคุณหมอกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลยไปกันค่ะ เมื่อกี้นะคะเอิญก็ปรึกษาคุณหมอเสร็จแล้วทั้งสองท่านเลยก็คือโครงหน้าแล้วก็จมูก เรามาเริ่มกันที่โครงหน้าก่อน คุณหมอเนี่ยก็บอกว่าหน้าเอิญฝั่งหนึ่งก็คือใหญ่กว่าตรงกระดูกกรามตรงนี้นะคะก็คือฝั่งขวานี่แหละทำให้ตรงนี้เนี่ยมันโยนลงมาข้างล่าง แล้วก็ในส่วนของโหนกแก้มด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวา คุณหมอก็เลยบอกว่าจะปรับให้มันสมมาตรกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนกรามเนี่ยก็จะตัดข้างขวาเยอะกว่าข้างซ้าย เพราะว่าตรงกระดูกกรามฝั่งขวาเยอะกว่าเนาะ แล้วก็มีแอบเปิด reference เป็นพี่ใหม่ดาวิกาให้คุณหมอดูด้วยนิดนึง เพราะว่าโครงหน้ามีความเหมือน เอ๊ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะมั่นใจไปเอง <laughs> มีความเหมือนตรงคางอะไรแบบนี้ ในส่วนของคางเนี่ยเอิญก็ไม่ได้อยากปรับอะไรมากนะคะ ก็มีเอาออกแล้วก็ชนกันนิดนึงนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นส่วนของจมูกให้ทุกคนดูหน่อยละกันตรงนี้ นี่ก็คือว่าเออน่ะทำมาแล้วหกปีใช่ไหมคะแล้วก็เป็นซิลิโคนอย่างเดียวซึ่งเมื่อกี้ดู ซี ที สแกนก็คือตกใจมากแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เอิญตัดสินใจมาทำในครั้งนี้นะคะเพราะว่าจมูกเกือบจะทะลุอยู่แล้วเพราะซิลิโคนเนี่ยเป็นตัว L แบบนี้เลยแล้วตรงปลายก็คืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองเหลืออีกแค่แบบติดเดียวอ่ะคือใกล้จะทะลุแล้วดังนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าจะใช้เทคนิคเป็นแบบ open นะคะใส่ซิลิโคนเข้าไปแค่ตรงนี้ตรงปลายนะคะก็จะใช้เป็นกระดูกอ่อนซี่โครงบริจาคค่ะเพราะว่าของเอิญเนี่ยก็คือไม่ได้แล้วจริงๆเดี๋ยวมารอติดตามกันก็คือหน้ามีปัญหาเยอะมากเลยนี่คุณหมอคือมีศิลปะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะจุดๆๆตรงนี้แล้วก็ตรงกรามแบบนี้นี่เห็นไหมข้างเนี้ยมันจะใหญ่กว่าข้างนี้นะ โอ้ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ไปทำแล้วรออีกอึดใจเดียวจะสวยแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะชุดของทางโรงพยาบาลน่ารักมากเลยชอบมากเลยอะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะคือจะบอกว่า พร้อมมากๆพร้อมจะผ่าตัดศัลยกรรมแล้วพร้อมที่จะเจอกับหน้าใหม่นะเรื่องสุดท้ายคือหิวข้าวมากค่ะทุกคนเพราะว่าอดอาหารเพราะว่าเราเนี่ยต้องวางยาสลบเนาะก็เลยอดอาหารมาเป็นเวลาแบบแปดชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงก็คือไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากแล้วก็อยากกินหมูสามชั้นย่างอยากกินเนื้อย่างต๊อกบกกิต่างๆไม่ไหวละเดี๋ยวเรารีบเข้าไปผ่าตัดแล้วก็ออกมาจะได้แบบไปกินอย่างเต็มที่นะคะไปค่ะลุยค่ะ เอออีกอึดใจเดียวเท่านั้นเราจะได้เข้าห้องผ่าตัดกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันหน้าใหม่นะแล้วก็อดทนเอาไว้เพื่อความสวยเราต้องอดทนค่ะตามมาค่ะ เพื่อความสวยเราต้องอดทนค่ะ ไปรอติดตามกันได้เลยค่ะ